สวัสดีครับลุงโอนะครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 68 ที่นี่จังหวัดสตูลนะครับคลิปนี้ก็ขอคุยเกี่ยวกับเรื่องเจ้าตู้ ATS นะครับก็เป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่ลุงโอทำจำหน่ายอยู่นะครับ ที่ลุงโอทำจำหน่ายอยู่ในช่องตอนนี้ก็มีประมาณ 3 ชนิดนะครับ นั่นก็คือ 1. ตู้ Off Grid Hybrid 2. Super Nonna 3 ก็เป็นตู้นี้ครับตู้ ATS ตู้สลับไฟ2แหล่งจ่ายไฟที่เข้าไปในตู้ก็จะเป็นไฟ AC 220 โวลต์เท่านั้นนะครับสำหรับตู้ ATS ไว้สลับไฟอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อน ถ้าผู้ที่ติดตามลุงโออยู่ประจำก็จะเห็นว่าลุงโอทำตู้ ATS สลับไฟอยู่จะเป็นตู้ใหญ่กว่านี้นะครับก็คือใช้ระบบ magnetic 2ตัวครับมาช่วยสลับไฟกันแต่ว่าตอนนี้พัฒนามาใช้ power relay แทนนะครับก็ การใช้งานก็ ความเร็วในการสลับไฟก็เทียบเท่ากันได้เลยครับจากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับแล้วความทนทานก็ถือว่าสูสีกันเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้เจ้า power relay ตัวนี้อยู่ 2 ปีแล้วนะครับก็คือในตู้นั้นเองเดี๋ยวไปเปิดตู้ให้ดูนะครับ ก็ใช้มาประมาณ 2 ปีแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ ไม่ค่อยได้เปิดตู้ครับหลังๆไม่ค่อยได้เปิดตู้ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ผมต่อแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ power relay ตัวนี้แหละ ขนาด 80 แอมป์นี่ ผมก็ทำไฟสีเขียวโชว์ไว้ ไม่ได้ทำแบบสวยงามเหมือนที่จำหน่ายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบ้านช่างเองก็จะประมาณนี้นะครับทำแบบ ใช้งานง่ายแต่ว่าถ้าเกิดมาประกอบตู้จำหน่ายให้ลูกค้าเราก็จะทำเพิ่มความสวยงามเข้าไปแล้วก็สะดวกในการใช้งานนะครับ ตู้ก็มีขนาด ประมาณ 60 แอมป์นะครับเพราะว่าสายเมนที่เราใช้ด้านในก็เป็นสายเบอร์ 10 THW นะครับก็ทนกระแสได้อยู่ประมาณ 55 แอมป์นะครับผมก็จะขอพูด 55 แอมป์ 56 แอมป์ก็ขอพูดเป็นตัวเลขตรงกลมๆว่าตู้ขนาด 60 แอมป์แล้วกันนะครับโดยประมาณนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ใช้ไฟก็ ถ้าเป็นบ้านเรือนทั่วไปก็ ไม่ค่อยถึง 60 แอมป์อยู่แล้วนะครับนอกจากเป็นบ้านหลังใหญ่ๆจริงๆครับที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันเยอะๆนะครับถึงจะเกิน 60 แอมป์นะครับ สำหรับ ตู้ขนาด 55 56 แอมป์แล้ว 60 แอมป์นี้ก็สบายๆนะครับรับโหลดได้สบายๆเดี๋ยวจะให้ดูด้านในตู้ก่อนนะครับ นี่ก็ลูกค้าสั่งประกอบมาแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งให้นี่ประกอบเสร็จวันนี้ก่อนที่จะ เทสตู้ให้ลูกค้าผมก็เลยนำมาคลิปก่อนครับสำหรับตู้นี้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เดี๋ยวจะพูดอธิบายหลักการคร่าวๆนะครับ แต่หลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ตู้ ATS สลับไฟสองแหล่งจ่ายไฟที่เข้ามาก็ทั้ง2แหล่งจ่ายเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กับบ้านที่มีระบบโซล่าเซลล์ไฟที่ออกมาจากตู้อินเวอร์เตอร์เครื่องอินเวอร์เตอร์จะเป็นไฟ AC เข้าในนี้ แล้ว ไฟบ้านปกติก็เข้าในนี้เป็น2แหล่งจ่ายได้เห็นไหมครับ แล้วเขาก็สามารถสลับให้อัตโนมัติ เมื่อไฟแหล่งไฟหลักมาเขาก็จะเลือกใช้ไฟหลักก่อนนะครับ แล้วไฟสำรองก็แค่ standby ไว้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไฟหลัก ไม่มาก็สลับไปใช้ไฟสำรองให้โดยอัตโนมัตินะครับผมตรง หลอดตรงกลางนี้เป็นแสดง โหลดการใช้งานก็คือไฟออกจากตู้นะครับ หลอดสีส้มนี้ก็จะสว่างอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเกิดมีไฟออกจากตู้เดี๋ยวดูด้านในกัน ถ้าเกิดเราบิดที่ auto นี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราบิดไปที่ไฟสำรองแบบนี้ ตู้ก็จะสลับไปใช้ไฟสำรองเท่านั้นนะครับ ไม่สนใจว่าจะมีไฟหลักมาหรือไม่ก็ตามนะครับ เดี๋ยวดูด้านในตัวนี้นี่ ก็ใช้ power relay แทน magnetic เมื่อก่อนนะครับที่เป็น 2 ตัวใช้ power relay power relay ขนาด 80 แอมป์นะครับ สบายๆนะครับ สาย main ก็จะเป็นสาย THW เบอร์ 10 นะครับ ทองแดงเต็ม แล้วก็มีรีเลย์อีกตัวหนึ่งช่วยควบคุม terminal ก็ขนาด 60 แอมป์นะครับ นี่ก็มีป้ายบอกเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไฟหลักอันนี้ผมจะแกะให้ดู นี่ terminal ขนาด 60 แอมป์ ขันน็อตได้อย่างสบายๆนะมั่นใจในความแน่นหนานะครับ terminal 60 แอมป์อันใหญ่นะครับ ก็มีไฟหลักนี่ครับ ไฟสำรองเห็นไหมโหลดใช้งานจะมีป้ายบอกเรียบร้อยแล้วจะบอกว่า input AC 220 โวลต์ input AC 220 โวลต์เห็นไหมครับ output AC 220 โวลต์ LN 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 บอกไว้ อย่างชัดเจนครับ ต่อใช้งานง่ายนะครับ นี่ก็การเก็บสายก็ประมาณนี้ นี่ ก็เรียงให้ดู 3 ตู้สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบ ให้ดูเลยครับตู้นี้ต่อเรียบร้อยแล้ว นี่ตัวนี้ก็ให้ดูด้านใน ก็การเก็บสาย ประมาณนี้นะครับสำหรับสไตล์ลุงโอนี่ เดี๋ยวมาทดสอบกัน ก็หลักการทำงานของตู้ง่ายๆนะครับไฟที่เข้าไปในตู้ก็เป็นไฟกระแสสลับนะครับ AC 220 โวลต์เข้าไปทั้ง2แหล่งจ่ายนะครับ นอกจากที่เราจะใช้ในระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็เราสามารถใช้ตู้นี้เป็นหม้อไฟ TOU กับหม้อไฟบ้านธรรมดานะครับ เราสามารถสั่งให้เขาสลับได้นะครับ เรา แค่เราต้อง เพิ่มตัว timer เข้าไปนะครับ ก็สั่งประกอบจากลุงโอได้ครับ มีหลายตู้แล้วครับที่ทำ จำหน่ายให้ลูกค้าไปครับ เราสามารถเอา timer ตั้งเวลาปิดเปิด ตามที่เราต้องการเลยนะครับไฟหลักทำงานตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง2ทุ่มก็ให้ไฟหลักหยุดพอหลังจากนั้นก็เป็นหม้อ TOU 2ทุ่มขึ้นไปทำงานจนถึง9โมงเช้า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ให้หม้อ TOU ทำงานไปครับ ก็จะเป็นการประหยัดไฟ ไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง ไฟหลักและไฟสำรองนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดไฟหลักมีเขาจะเลือกใช้ไฟหลักก่อนนะครับเพราะเราหมุนที่ auto นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ตอนนี้โหลดผมก็จะต่อเป็นโคมไฟตัวนี้นะครับให้สังเกตว่ามันใช้เวลาสลับไฟแค่เสี้ยววินาทีนะครับโคมไฟแทบจะไม่กระพริบเลยนะครับ สำหรับสายไฟหลักก็คือสายสีน้ำเงินนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟหลักดูนะครับสมมุติว่า ไฟหลักไม่มาเดี๋ยวเขาจะสลับเป็นไฟสำรองภายในเสี้ยววินาทีนะครับแล้วก็ดูโคมไฟด้วยนะครับแล้วดูหลอดไฟสีแดงด้วยนะครับไฟหลักไม่มาแล้ว นี่เห็นไหมครับ ปิดแป๊บเดียวสลับมาเป็นไฟสำรองทันทีหลอดไฟกระพริบนิดเดียวครับไม่แน่ใจว่ากล้องจะตัดทันไหมนะครับ เมื่อไฟหลักกลับมาเขาก็จะสลับมาใช้ไฟหลักโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหลักให้เข้ามานะครับ1 2นี่เห็นไหมครับพอไฟหลักมาปุ๊บกลับมาไฟหลักโดยทันทีนะครับโดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาทีหลอดไฟกระพริบนิดเดียวครับจากที่ผมมองจากสายตาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองอีกทีนึงนะครับ เมื่อไฟหลักไม่จ่ายไฟมา1 2เห็นไหมครับ ภายในเสี้ยววินาทีกลับมาเป็นไฟสำรองทันทีโหลดก็ ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับทีวีไม่ดับนะครับคอมพิวเตอร์ไม่ดับนะครับที่ทดลองมาอินเทอร์เน็ต เราเตอร์บ้าน ไม่หลุดนะครับนี่ผมใช้อยู่2 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยว จะ กดอีกทีนะครับให้ไฟหลักมานี่เห็นไหมครับ การสลับไฟรวดเร็วมากนะครับถ้าเกิด เราอยากจะใช้ไฟสำรองทั้งที่ไฟหลักมาเราก็สามารถบิด สวิตช์มาที่ไฟสำรองตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมาใช้ไฟสำรองเห็นไหมครับนี่ ถ้าเกิดเราบิดสวิตช์มาที่ไฟสำรองตู้ก็จะเลือกใช้ไฟสำรองเท่านั้นนะครับไม่สนใจว่าไฟหลักจะมีหรือไม่ก็ตามนะครับก็คือคล้ายว่าเราบังคับให้เขาใช้ไฟสำรองอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดบิดมาที่ออโต้เมื่อไหร่ก็คือเขาจะเลือกใช้ไฟหลักก่อนถ้าเกิดไฟหลักไม่มีเขาถึงจะเลือกใช้ไฟสำรองนะครับตามขั้นตอนตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในตู้นี้นี่ครับ ก็เดินสายแทบจะเหมือนกันทุกตู้นะครับ โอเค นี่ก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้ครับตู้ ATS ก็ หลายคนก็ซื้อไปใช้แล้ว ATS สำเร็จรูปก็มีขายตามร้านค้าออนไลน์ครับก็ลอง เลือกซื้อเลือกหากันดูครับถ้าเกิดเห็นว่าสินค้าลุงโอมีคุณภาพแล้วก็ ใช้ได้ดีคุ้มกับราคาคุ้มกับเงินที่เสียไปก็สามารถสั่งประกอบกับ ลุงโอได้นะครับ ติดต่อมากับเบอร์โทรที่ขึ้นที่ต้นคลิปนะครับแล้วก็หรือว่าเบอร์โทรนั้น add ไลน์มาก็ได้นะครับก็สอบถามการใช้งานสอบถามราคากันก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทดสอบให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าการสลับไฟรวดเร็วแค่ไหนการใช้งานก็การันตีได้ครับผมใช้มา2 ปีแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่คอยติดตามลุงโออยู่ก็ขอบคุณมากๆครับที่คนที่คอยติดตามลุงโออยู่คอยดูคลิปลุงโออยู่ทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กับลุงโอมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ